สำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถในช่วงนี้ครับ เรามีรถพร้อมจำหน่าย หนึ่ง คันกับสีดำภายนอกแบบ Premium Black นะครับ รุ่นนี้เรามีการอัปเกรดช่วงล่างด้านหน้าใหม่ และด้านท้ายใหม่ให้มีความนุ่มนวลและหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมชุดตกแต่งรอบคัน ติดตั้งไฟท้ายแบบวาเลนติให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เราแดมให้ทั้งคัน ติดตั้งกล้อง สามหกศูนย์ ระบบความปลอดภัยครบถ้วนเลยครับ ส่วนภายในรุ่นนี้นะครับ เรามีการแปลงเบาะคู่หน้าเป็นเบาะเอาผาด สามสิบ มาวางไว้แทนนะฮะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมคอนโซลกลางแบบพรีเมียม ติดตั้งทุกอย่างพร้อมระบบเครื่องเสียงจัดเต็มครับ ภายในรุ่นนี้ชื่อรุ่น Elegant Series ครับ พร้อมสีภายในโทนสีขาวแบบนาป้า หนังแท้จัดวางเบาะแบบ สอง สาม สี่ เบาะสไตล์แบบ European นะครับ เน้นนุ่มสบายปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง belt auto รางสไลด์ทั้งคันครับ ส่วนหลังคารุ่นนี้เป็นหลังคา Starlight นะครับ ใช้ Alcantara แท้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปรับแสงดาวได้ ใช้ลายไม้แท้แบบ piano black ทั้งคันเลยนะครับ สวิตช์ต่างๆ เกรดของพรีเมียมต่างๆ เราเลือกใช้ในรุ่นนี้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ช่องวางแก้วน้ำ ลายไม้ กล่องคอนโซลต่างๆ ก็เน้นความอเนกประสงค์อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับ รุ่นนี้ ช่องเก็บของมีมากมายครับในรุ่นนี้นะครับ ทุกที่นั่งเลยก็ว่าได้ รางสไลด์ต่างๆนะครับ คันโยกต่างๆ เราเน้นเกรดแบบพรีเมียม ผ้าม่านแบบ roller blind นะครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยทีเดียวนะครับ ปุ่มกด Start Push Start Keyless Entry พวงมาลัยแบบ Camry Cruise Control ได้ Paddle Shift ได้ ประตูท้ายไฟฟ้า ประตูสไลด์ไฟฟ้าก็จัดให้เต็มในรุ่นนี้คันนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า เจ็ด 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 นะครับ ราคาถามหลังไมค์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ